สวัสดีครับ ผม ซี อี โอ นิรันดร์ วันนี้จะมาคุยในเรื่องของปัญหาที่เป็นปัญหาใหญ่ที่สุดของพี่น้องเกษตรกรข้าวดีดกินนาข้าวดีดทำให้ผลผลิตตกต่ำที่พี่น้องเกษตรกรที่ทำนาเจอปัญหาแล้วยังแก้ปัญหาไม่ตกนะครับแต่วันนี้เรามีตัวช่วยดีๆในการกำจัดข้าวดีดให้หมดจากไร่จากนาของท่านตัวแรกของเราก็คือเทนเดอร์ขวดสีน้ำเงินนี้นะครับเป็นตัวย่อยสลายไม่ว่าจะเป็นเมล็ดข้าวดีดเมล็ดข้าวร่วงเมล็ดดอกหญ้าแม้แต่ตอฟางซังข้าวต่างๆนะครับโดยกลไกการทำงานของเทนเดอร์นั้นเจาะเข้าไปที่จมูกของข้าวหรือเมล็ดข้าวเมล็ดดอกหญ้าต่างๆจุลินทรีย์จะเข้าไปทำลายในส่วนเนื้อที่เป็นเม็ดเพื่อลดการงอกของข้าวดีดที่ร่วงหล่นในนาของพี่น้องเกษตรกรทำให้ข้าวดีดลดลงอย่างน้อย หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของแร่อะมิโนฮิวเมตมันสามารถไปแก้ปัญหาดินที่ไม่ดีไม่ว่าจะเป็นดินเค็มหรือดินเป็นกรดข้าวดีดจะเจริญเติบโตได้ดีมากแร่อะมิโนฮิวเมตเมื่อเราหว่านลงไปดินร่วนซุยดินไม่เป็นกรดดินไม่แน่นข้าวดีดจึงชะงักและไม่เจริญเติบโตได้ที่สำคัญเราสามารถใช้ร่วมกับฮิวมิกจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานทั้งแร่อะมิโนฮิวเมตและเทนเดอร์เราสามารถใช้ผสมกันใช้ต่อเนื่องอย่างน้อยสามฤดูกาลทำให้ข้าวดีดหายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อย่างแน่นอนครับสำหรับเกษตรกรชาวนาที่มีปัญหาข้าวดีดมีปัญหาวัชพืชหนาแน่นแนะนำนะครับเทนเดอร์ร่วมกับฮิวมิกและแร่อะมิโนฮิวเมตของเราสามารถกำจัดพิชิตข้าวดีดให้สิ้นซากอย่างแน่นอนครับ